สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สามศูนย์สี่กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นสามศูนย์สี่นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อเอียหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงพ่อเนียมนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วหมายเลขสอง สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วพร้อมการเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่มเหสวนเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อยิดค่ะ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเจริญพรนะคะจะเหรียญเจริญพรหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะพี่จ๋าเจริญพรพ่อยิดค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นเอ่อพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่วัดพลับพิมพ์สมาธิเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแตกลายงาเก่าๆเลยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าพระวัดพลับหมายเลขห้า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกเป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ ปู่เผือกพิมพ์ขุดสะนะคะพี่จ๋าเป็นขุดสะเล็กค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกขุดสะเล็กค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมิ่งนะคะพี่จ๋าพ่อมิ่งวัดกกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมิ่งวัดกกหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าขุนแผนหลวงพ่อโชติวัดตะโนค่ะพี่ พระขุนแผนหลวงพ่อโชติเก่าสวยค่ะพ่อโชติวัดตะโนนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่แปดค่ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อโชติวัดตะโนค่ะ หมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งค่ะพี่จ๋าพ่อพริ้งสองสี่แปดสามค่ะหลวงพ่อพริ้งเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมเก่าๆหลวงพ่อพริ้งหมายเลขเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อพริ้งนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าองค์ใหญ่ด้านหลังมีตัวหนังสือค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่สิบนี่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีตัวหนังสือค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่ายังไงนะคะพี่ เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่หมายเลขที่สิบค่ะ กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าไฟตกนะคะพี่อ่าหมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบ สามร้อยบาทค่ะสมเด็จเก่าหลังตัวหนังสือค่ะสิบเอ็ดเป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่จ๋าพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ค่ะ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมีรูปเหมือนนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะพี่ เหรียญสีทองเหลืองอร่ามค่ะพี่จ๋าพ่อท่านคล้ายเก่าสวยนะคะพี่ ปีสองพันห้าร้อยค่ะนครศรีธรรมราชนะคะพี่จ๋าพ่อท่านคล้ายค่ะหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สิบสามเป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ บ้านกลางเนื้อเก่าสวยเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ สิบสี่นะคะพี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะนะคะพี่จ๋ารุ่นแรกค่ะหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงค่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋า สองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโต๊ะนะคะพี่จ๋าวัดกำแพงปีหนึ่งสี่รุ่นแรกค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสิบห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังเตารีดสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พร้อมการเลี่ยมเนื้อเก่าสวยค่ะพี่รูปหล่อพ่อเงินสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่รูปหล่อนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ หมายเลขที่สิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมค่ะรูปหล่อหมายเลขสิบเจ็ดค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะพี่สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินค่ะ รูปหล่อเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะสิบเก้านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องวัดช่องลมค่ะ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆขึ้นเขียวเลยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อห้องวัดช่องลมหมายเลขสิบเก้าค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลค่ะพี่ หลวงปู่ขาวนะคะพี่จ๋าวัดถ้ำกองเพลค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ คราบความเก่ามีมาเต็มค่ะพี่สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทพระสมเด็จค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋ายี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วมีรอยจานหูเชื่อมค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋า เหรียญพระปิดตามีรอยจานหน้าหลังหลวงพ่อแก้วหูเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปู่ทิมวัดละหารไร่ตอกโค้ดชัดสวยเลยค่ะ เป็นเหรียญปรกแปดรอบเก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่จ๋า ยี่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ กิ่งปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่ ตอกโค้ดค่ะ ใต้ฐานมีโค้ดศาลาค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทกิ่งปู่ทิมหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระกิ่งเช่นกันค่ะพี่จ๋ากิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าโค้ดชัดสวยทั้งสององค์นะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าตอกโค้ดชัดสวยค่ะใต้ฐานมีโค้ดศาลาเช่นกันค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญจอบพ่อปไหลนะคะพี่หลวงพ่อปไหลค่ะเป็นเหรียญจอบหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะพี่มีร่องรอยการเจาะรูค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าจอบพ่อปไหลนะคะพี่สามสิบเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญามีมวลสารมาโชว์ค่ะ นางพญาเนื้อดินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามสิบนะคะพี่ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์แปดสี่ เก้าหนึ่งห้า แปดศูนย์หกห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามศูนย์สี่ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า